นี่แบนี้นี้สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะคะวันนี้เราจะไปเที่ยวที่กวนตันนะคะระหว่างทางเราก็แวะ กินข้าวที่ร้านนี้นะคะบรรยากญญาศด,ดีมากสวยมากเลยค่ะ สวยมากค่ะทุกคน ร้านกาแฟะนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนั่งดื่มกาแฟกันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปปันตันนะคะไปวัดเด็กฮ <laughs> <ะ> I'm <laughs> sorry. 这个必须得认识。I <laughs>

Oh, really nice food. <laughs> Takutkan dia satu bosam dia kan? tu. Oh, oh, dia ada Hai Hai Oh, dinner dinner. Okay. โอ้ยยยเขาแข็งปหนึ่งยิ่งสวยไหมคะทุกคน อนนี้เรากําลังจะไปเก็บปูกันนะคะทุกคนเพราะว่าไปเก็บปูตอนกลางคืนนะคะทุกคนซาดาซาดาก็วันเไปนวยด๋ยะปย่ย่าีเวอร์ e ไปลีบที่สุโอเคอนีี I, uh, I don't know what do we no w i n no w i n no wind ทุเ o n d ตอนนี้เรามาเก็บปูนะคะทุกคนมืดมากเลยม่เแค่ี

ดิเขาแข็งคนอตีมามอันาี้ใช่้กูก้กตัดหุ่นไล่ไล่ล่ามากตามคนเก็บปูฮะทุกคน มาส่งแล้วนะคะทุกคน So Let's go. Uh... วันนี้อากาศสดชื่นมากเลยนะคะทุกคนวันนี้มีแดดด้วยนะคะหลังจากที่เรามานอนที่นี่สองคืนแล้วยังไม่เห็นแดดเลยนะคะตอนเช้าวันนี้ก็โอ้แดดแจ้าเลยค่ะ <S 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 เดี๋ยวจะน้อยสิหน่อยพี่น้องวัดผมไม่รู้ว่าน้อยสิเสียน่าอยากรู้มั้ยโอ้โหไอ้ที่ไหนจะพูนโมโต้พูนพูนอยู่ในบ่โอฟวอเตอร์เหรอโอ้ในบ่โอฟวอเตอร์ครับโมโต้โมโต้ปั๊บเด็ดปั๊บมั้ยอะปั๊บอะโอเคนะเซาว์น์เหรอฮะอะ วิ่งเห็บดูความเฮียเต็กพิชเชอร์วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนอากาศดีมากๆค่ะ ah. 왔네요라. 오, 잘 왔네요. 안녕하세요. 좋은 아침. ก่อนแล้วนะคะแล้วจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนคลิปนี้ต้องกดัวไปก่อนแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วนะคะคุณผูมเราเจอกันคลิปหน้านะคะ